จัดการโปรโมชั่นร้านค้าสำหรับผู้ขาย เรามาทำความรู้จักกับจัดการโปรโมชั่นของร้านค้ากันเถอะ ขั้นตอนที่ 1 เข้าเว็บ https://www.yellow.co.th ขั้นตอนที่ 2 กดเมนูบัญชีเพื่อเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 3 กดเมนูเปลี่ยนเป็นผู้ขาย เพื่อเข้าสู่ระบบร้านค้าของผู้ขาย เมนูจะแสดงผลทางด้านซ้ายมือของผู้ขาย ซึ่งเป็นเมนูหลักในการจัดการระบบร้านค้าของคุณทั้งหมด คุณสามารถสร้างโปรโมชั่นร้านค้าด้วยตัวเองง่ายๆ ดังนี้ จัดการโปรโมชั่น เลือกเมนูจัดการโปรโมชั่น กดเลือกปุ่มโปรโมชั่นใหม่ กรอกรายละเอียดการจัดโปรโมชั่น โดยคุณสามารถตั้งชื่อและรายละเอียดได้ด้วยตัวเอง พร้อมตั้งค่าการเปิดปิดใช้งานได้เองอีกด้วย ซึ่งสามารถกำหนดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มโปรโมชั่นจนถึงวันสิ้นสุดได้ กำหนดประเภท ส่วนลดราคา จำนวนขั้นต่ำ การจัดส่งให้กับผู้ซื้อได้อีกด้วย โดยคุณสามารถกำหนดการร่วมสินค้าได้ทั้งหมด หรือเลือกกำหนดประเภทสินค้าได้ด้วยตัวเองอีกด้วย เมื่อทำการสร้างและใส่รายละเอียดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก ระบบทำการบันทึกเพื่อแสดงโปรโมชั่นจากทางร้านค้าให้ผู้ซื้อได้กดโปรโมชั่นที่คุณสร้างไว้ ซึ่งผู้ซื้อสามารถรับโปรโมชั่นมาเก็บไว้ แล้วนำมาใช้ในช่วงเวลาที่ทางร้านค้าได้กำหนดไว้นั่นเอง แค่นี้คุณก็สามารถสร้างโปรโมชั่นร้านค้าเองได้ง่ายนิดเดียว